สวัสดีครับวันนี้มาพบผม <laughs> เดี๋ยว สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเนยสดนะครับเนี่ยเนยสดวันนี้มาพบผม มาเพื่อผึกทุย
Appropriate.
แฮ่สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเนยสด วันนี้ผมจะพามารีวิวชุดห้องนอน อะไรนะ
รุ่น Enjoy
อ๋อรุ่น Enjoy ใช่มาเร็ว รุ่น Enjoy นะครับอันดับแรกผมจะพามารีวิวนี่เลยตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้านี้สามารถเปิดได้สามบานนี่บานแรกนะครับ
Okay.
กว้างมาก สามารถใส่เสื้อผ้าได้หลายแบบข้างบนนี่ก็วางของได้ตั้งเยอะมหาศาลเลยบานที่สามสามารถเข้าไปอยู่ได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดู หมดปัญหาเรื่องกิ๊กสองสามคนได้เลยครับ <laughs> โอเค ต่อมาผมจะพามารีวิวนี่เลยครับโต๊ะเครื่องแป้งสามารถวางของได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นข้างบนกลางข้างล่าง แล้วก็ช่องนี้ด้วยเออแล้วก็ข้างล่างครับสามารถเปิดปิดได้แล้วที่ขาดไม่ได้เลยครับนี่คือเตียงนอน ชุดเตียงนอนที่นอนที่เราต้องมี ที่นอนอันนี้ทำมาจากสปริงเสริมใยทำให้นุ่มนอนหลับสบายฝันดีฝันดีแน่นอนทั้งหมดสามชิ้นนี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานแปดเดือนถ้าสนใจตามลิงก์ด้านล่างเลยโอเคไหมโอเค